Wow.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนมน สูแพะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปี 6/2 วันนี้จะมาทำกุ้งผัดโหระพาค่ะ ส่วนผสมของกุ้งผัดโหระพามีดังนี้ค่ะ 1 กุ้ง 2 ใบโหระพา 3 น้ำตาล 4 พริก 5 กระเทียม 6 น้ำมันค่ะ แล้วก็ซอสหอย น้ำปลา วิธีการทำกันเลยนะคะ 1 ใส่น้ำมันลงไป รอน้ำมันให้ร้อน 2 ใส่กระเทียม 3 ใส่พริกค่ะ ต่อไปคนให้เข้ากัน ใส่อะไร ต่อไปใส่กุ้งลงไปนะคะ ไปเลยค่ะ คนค่ะ ไฟมันคือเอาเถอะ พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่น้ำตาล แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ใบโหระพาค่ะ คนให้โหระพาสุกนะคะ นะคะ ก็ตัก เมนูที่เราทำไข่จ้ะ เสร็จแล้วค่ะ